งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
โรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 104 หมู่ 1 บ้านยางอิไล ตำบลกู่สันตรัตน์ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรพิญญา ปการณา ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน นักเรียนจำนวน 63 คน และมีห้องเรียนทั้งหมดจำนวน 8 ห้อง โรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ ขอนำเสนอการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพในด้านต่างๆ ของโรงเรียน โดยใช้ข้อมูลและร่องรอยหลักฐานที่มีอยู่ตามสภาพจริง ที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการที่ผ่านมา และได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน ตาม 5 องค์ประกอบดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนสนับสนุนให้บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้านต่างๆ อยู่เสมอ โดยดำเนินการดังนี้ แต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระบุองค์ประกอบ ตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา วิเคราะห์เป้าประสงค์ในแต่ละประเด็น กลยุทธ์ตามลำดับความสำคัญ และนำผลการประเมินมาใช้กำหนดและปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปีการศึกษาของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยใช้ระบบวงจรบริหารงานคุณภาพเดมมิ่ง PDCA ในการปฏิบัติงาน นำไปสู่การกำหนดเป้าหมายความสำเร็จ องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ทั้งนี้สถานศึกษาได้ออกแบบการบริหารจัดการตามระบบวงจรการบริหารงานคุณภาพเดมมิ่ง PDCA ดังนี้ ขั้นที่ 1 แผน คือการกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพแบบมีส่วนร่วม โดยผู้บริหารเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนกำหนดกลยุทธ์ และมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ขั้นที่ 2 ดู คือการขับเคลื่อนคุณภาพมาตรฐาน โดยการขับเคลื่อนคุณภาพตามโครงการที่กำหนดไว้ตามแผนปฏิบัติการประจำปี สู่การปฏิบัติ ผู้บริหารมีการกระตุ้น กำกับการนิเทศติดตาม และสนับสนุน ช่วยเหลือผู้รับผิดชอบ พัฒนาการดำเนินงาน โดยมีระบบนิเทศภายในที่เข้มแข็ง มีกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ขั้นที่ 3 เช็ค คือการประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน และนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานและเกิดคุณค่าแก่วงวิชาการ โดยแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษา พัฒนาผู้เรียน การประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ แบบมีส่วนร่วม เป็นระยะส่งผลให้โรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2566 ถึงพุทธศักราช 2570 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาของระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ขั้นที่ 4 Act คือการเกิดวัฒนธรรมที่สะท้อนคุณภาพการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ถอดบทเรียนจากการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อนำไปสู่การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน นิเทศ ติดตาม และตรวจสอบ การดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ โดยใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินรายงานผลการดำเนินงานและเผยแพร่สู่สาธารณชน องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพ โรงเรียนมีระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่สอดคล้องตามบริบทของโรงเรียน มีคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายใน ประกอบด้วยผู้บริหารโรงเรียน หัวหน้าฝ่าย ครูผู้รับผิดชอบงานประกันคุณภาพ ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ได้แก่ประธานกรรมการสถานศึกษา และตัวแทนศิษย์เก่าของโรงเรียน มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ผู้รับผิดชอบเก็บรวบรวมข้อมูล จัดทำคู่มือการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบนโยบายปฏิรูป ระบบการประเมินและการประกันคุณภาพการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน และเตรียมการสำหรับการประเมินคุณภาพภายนอก รับกรอบมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเครื่องมือประเมินคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นการเก็บข้อมูลในเชิงคุณภาพ กับกระบวนทัศน์ในการประเมินที่มีเป้าหมาย เพื่อพัฒนาการบริบทของโรงเรียน มีระบบข้อมูลสารสนเทศ และเกณฑ์การประเมินตนเองที่ตรงตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด ตรงตามสภาพจริง และเชื่อถือได้ โรงเรียนจัดส่งรายงานผลการประเมินตนเอง ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสะท้อนคุณภาพของผู้เรียน และผลของการสำเร็จจากการบริหารจัดการการศึกษาอย่างชัดเจน ครอบคลุมตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา นำเสนอรายงานการประเมินตนเองต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และเผยแพร่ต่อสาธารณชนโดยผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน การประชุมผู้ปกครองนักเรียน โรงเรียนนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง และเผยแพร่วิธีการปฏิบัติหรือนวัตกรรมต่อสถานศึกษาอื่นหรือวงวิชาการ องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ การพัฒนาด้านคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียนในปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 มีดังนี้ ผลการประเมินพัฒนาการระดับปฐมวัย มีผลการพัฒนาการเฉลี่ยรวมอยู่ในระดับดีเยี่ยม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผู้เรียนในระดับการศึกษาปฐมวัย มีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสติปัญญา และด้านสังคม เหมาะสมตามวัย โดยผ่านกิจกรรมการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย เรียนรู้ผ่านการเล่น และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง จนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนมีดังนี้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดให้ มีคุณธรรมจริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย รับวัฒนธรรมประเพณีโดยการเรียนและการมีส่วนร่วมในการแสดงออกทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ ศิลปะพื้นบ้าน เข้าร่วมกิจกรรมทางประเพณีต่างๆ ที่ทางโรงเรียน วัด และชุมชนได้จัดขึ้น ยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยสามารถเรียนและทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนได้ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ และสังคม แสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย การพัฒนาด้านกระบวนการบริหารและการจัดการอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน มีระบบการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยใช้การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร ได้ใช้ความรู้ความสามารถและทักษะมาตรฐานตำแหน่ง ปรับสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ คุณภาพด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ที่เน้นจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกจำนวนหนึ่ง โดยใช้สื่อเทคโนโลยี สารสนเทศ นำภูมิปัญญาท้องถิ่น บูรณาการในการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารโรงเรียนมีภาวะผู้นำทางวิชาการ ตั้งทีมงานคุณภาพ สามารถบริหารจัดการและกระตุ้นส่งเสริมให้ทุกฝ่าย ร่วมกันขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน จนเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ขับเคลื่อนการบริหารจัดการ ตามโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านความรู้ ด้านทักษะอาชีพ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการนำกระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของคณะกรรมการบริหารโรงเรียน คณะกรรมการบริหารกลุ่มงาน ครูผู้สอนตามระดับชั้น อย่างต่อเนื่อง เป็นสถานที่ศึกษาดูงาน การบริหารจัดการด้านต่างๆ มีโครงสร้างการบริหารจัดการที่ชัดเจน รวมถึงมีคู่มือและแนวทางการปฏิบัติงาน ตามระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน ที่พร้อมจะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบผลงานเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนล้วนได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ที่ส่งเสริมสนับสนุน และช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง จากผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านยางอิไลดอนก่อ ทั้ง 5 องค์ประกอบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตรงตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน และอัตลักษณ์ของผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ